ไปนะฮะขอเชิญผู้นำจากประเทศไทยครับเชิญครับ เชิญครับ เด่นๆคนเดียวเลยครับท่านครับ ไม่ต้องมีใครร่วมกับท่านเลยคนเดียวเต็มๆครับกล้องแพ้เขาคนเดียวอย่าแพ้ผมนะครับ สวัสดีครับท่านครับ วันนี้ท่านมาแล้วผมอยากจะถามท่านนิดนึงนะฮะว่าที่ท่านมาเข้ามาดูแลบ้านเมืองเนี่ยเพราะอะไรครับท่านครับ
ผมไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะฮะฮะฮะ ถามหน่อย
อ๋อท่านมาดูแลท่านทำนะฮะท่านครับแล้วเออที่ท่านยื่นมือมาช่วยชาวนาเนี่ยเป็นเพราะอะไรฮะ
ผมไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย
ท่านดูแลอยู่
ดูแลอยู่
ว่าไงฮะ
อะไรอยู่
โอเคอะไรอยู่
ผมชอบครับ
อยู่เซ่
เขาเป็นผู้นำที่ประหยัดไฟ
เอารู้ได้ไงเป็นเป็นผู้นำประหยัดไฟฮะ
อพอตอนเย็นเขาออกมาพูดผมก็ปิดทีวี เออไม่ได้ปิดเฉพาะผมนะ
ทำไมฮะ
เกือบทั้งประเทศ
ว้าย ว้ายผมมากับนักข่าว
อ่าทางบริษัทเซนเขารู้ไหมว่ามีเทปนี้ด้วย
ครับ บริษัทเขารู้แล้วคุณรู้ไหมว่ามีเทปนี้ด้วย
ผมที่โทรไปมันไม่เป็นอย่างนี้นะ
ผมขอถามตรงนี้เลย
นะว่า
ว่า หวยล็อกมันมีจริงไหมครับท่าน
อย่าไปเชื่อใครนะ เขาหาผมลอกหวยไม่จริงหรอกแต่มันจะบ้าให้นิดนึง
เอามีใบด้วย
เออศูนย์นะอย่าเล่นนะ
ทำไมฮะ
ศูนย์นะดับ
อ๋อศูนย์ดับนะฮะศูนย์ดับแล้วเลขอะไรดีฮะ
แต่สามนี่มาแรงมาก
ท่านรู้ได้ไงสามมาแรง
อ่าไม่เชื่อลองเปิดพัดลมดูดิ นะ
ท่านจะเป็นคนตลกนะฮะ
ผมเป็นคนอย่างเงี้ยคนตลกนะผมอารมณ์ดี แต่เรื่องผมไม่มีอะไรหรอก นะนะเออ
เห็นบอกว่าทุกวันนี้ เรามีแบ่งสีไหมฮะแบ่งสีเสื้อไหม
ตอนนี้ไม่แบ่งแล้ว
ไม่มีสีแดงสีเหลือง
ไม่มีแล้วตอนนี้
ฮะ
ใครมีสีแดงสีเหลืองอย่าไปใส่
ฮะ
ผมกลัวผมไม่กลัวเพราะสีแดงสีเหลืองอะแต่ผมกลัวสีกากีโอ้โหป้วนเปี้ยนเปี้ยนหน้าบ้านทุกวันเลยตั้งแต่เล่นมุกเนี้ย นะนะนะ
ถ้ามารถอะไรครับเนี่ย
ท่านเดี๋ยวขากลับท่านคงไม่ต้องลำบากฐานทางหรอกครับ
ทำไม
ลักษณะจะมีรถกระบะมารอ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยครับ
ไปถือไปโน่นเลยสองหอเต็มเลย
ต่อหอนิยมมาจาก
สัตหีบ ผมนั่งเรือมาจากสัตหีบนะ
เชิญแถลงการครับท่านครับ
นะแหลงนะ
ครับผม
ประกาศประกาศ ฉบับที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้นายค่อม ชวนชื่นไปเป็นผู้ช่วย นายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยด่วน จากข้าพเจ้ารักษาการหัวหน้ายามโลตัส
เป็นหัวหน้ายามโลตัส
ใช่
เอาแล้วไม่แต่งชุดแบบนี้อ่ะ
แล้วก็ผมอยากเท่
ผมตกใจนึกว่าประยุทธ์จันทร์กาแฟ
โอ้โห